ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องชู้ คุณแพรทราบว่า คุณเตยได้หายตัวไปจากบ้าน นานถึงสองเดือน จึงได้พยายามตามหาจนกระทั่งวันหนึ่ง คุณเตยก็กลับมาที่บ้าน พร้อมกับอาการแปลกๆ ที่ยากจะหาคำตอบได้ว่าเกิดอะไรขึ้น Doppelganger มาจากภาษาเยอรมัน ซึ่งคำว่า Doppel แปลว่าซ้ำสอง ส่วนคำว่า Ganger หมายถึงแฝดปีศาจ Doppelganger เป็นคำที่ใช้เรียกปรากฏการณ์ที่มนุษย์คนหนึ่งมีอีกร่าง มีลักษณะภายนอกเหมือนกันทุกประการ ราวกับฝาแฝด แต่กลับมีนิสัยใจคอที่ตรงกันข้าม กล่าวคือ หากบุคคลนั้นเป็นคนดี Doppelganger มักจะมีนิสัยที่ชั่วร้าย หรือหากบุคคลนั้นเป็นคนที่ชั่วร้าย Doppelganger ก็จะมักเป็นคนดี โดยมากจะปรากฏตัวต่อหน้าคนรู้จัก เพื่อทำให้เกิดความสับสน หรือยุยงให้ทำเรื่องชั่วร้าย ซึ่งจุดสังเกตของ Doppelganger คือจะไม่มีเงาตามตัว และไม่มีภาพสะท้อนบนกระจก หรือผิวน้ำให้เห็น หากบุคคลต้นแบบมีร่างกายที่อ่อนแอ Doppelganger ก็จะปรากฏตัวในลักษณะที่ดูแข็งแรงสมบูรณ์ เชื่อกันว่า Doppelganger คือสัญญาณแห่งความโชคร้าย ความเจ็บปวด รวมถึงภัยอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้น หากผู้ใดพบเห็น Doppelganger ของตนเอง อาจนำมาซึ่งความตายในไม่ช้า ปัจจุบันนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่า ปรากฏการณ์ Doppelganger นั้นเกิดขึ้นจากสาเหตุใด แต่ผู้คนบางส่วนก็มีการสันนิษฐานว่าอาจมาจากแนวคิดที่มนุษย์ทุกคนบนโลกจะมีฝาแฝดอยู่ที่ว่าจะพบเจอกันเมื่อไหร่ และจะส่งผลต่อตนเองอย่างไร